ขนมบัวเกี๊ยโบราณค่ะ อยู่ยึ้งยึ้งสอนอพระพระชัยค่ะ ข้างวัดคาริกาผลค่ะ มีถั่วแดง เป็กก๊วย วุ้น ข้าวโพด เฉาก๊วย ปลาหมี่ แล้วมีตัวบัวเกี๊ยค่ะ แล้วมีถั่วลิสงค่ะ ถุงละยี่สิบบาท มีใส่หมี่กับไม่ใส่หมี่ ทุกอย่างยี่สิบบาท ตัวบัวเกี๊ยทำเองนะคะ ผสมเองทำเองหมด ถั่วลิสงก็คั่วเองค่ะ ทำวันต่อวัน ได้สูตรมาจากอาม่าค่ะ แม่แฟนค่ะ อาม่ามาจากเมืองจีนนะคะ ขายมา ยี่สิบสาม ปีค่ะ ตั้งแต่พศสี่หนึ่ง บะหมี่ก็ความหมายดีด้วยค่ะ มันเย็นหวานความหมายดี กินแล้วอายุยืนยาว มันเส้นยาวนะคะ เอ่อ ก็ทำก๋วยเตี๋ยวก็ได้ แต่ว่านี่สั่งซื้ออย่างดี มีไข่พิเศษ จะเหนียวนุ่มอร่อย เดี๋ยวลูกค้าติดใจนะ มีหวานนะคะ ลูกค้าส่วนใหญ่ชอบอะไรเหรอคะ ชอบตัวบัวเกี๊ยกับถั่วลิสงค่ะ คั่วเองหอม หอม แล้วก็คั่วเองเม็ดเล็กสดๆ คั่วใหม่ทุกวันเนี่ย น้ำก็น้ำตาล น้ำตาลทรายแดงค่ะ ภาษาจีนเรียกว่าโอทึง สั่งได้ค่ะ หวานน้อยสั่งได้ คนที่เป็นเบาหวานก็ทานได้นะคะ ไม่เอาน้ำตาลก็ได้ เอานิดเดียวก็ได้นะคะ นอกจากมีบัวเกี๊ยเลี้ยงมีเหลียงหุ่ง ลอดช่องไหหลามทำเองค่ะ เหนียวนุ่มอร่อย ถุงละยี่สิบบาทไม่แพงนะคะ เป็นน้ำตาลทรายแดงเหมือนกันค่ะ วันขายคือวันอังคารถึงวันอาทิตย์ วันหยุดวันจันทร์ เวลา สิบโมงเช้าจนถึงเย็นจนหมดค่ะ ประมาณ สี่ห้าโมง วันเสาร์มีถั่วห้าอย่าง ถั่วขาว ถั่วแดง ถั่วดำ ลูกเดือย ถั่วเขียว ห้าชนิด ถุงละ ยี่สิบบาท นุ่มอร่อย หอม มีเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ ถ้าสนใจโทรเบอร์ติดต่อ ศูนย์แปดห้า แปดสี่หนึ่ง เก้าสามห้าสาม จ้ะ
อร่อยค่ะ หอมหวาน เส้นนุ่ม อ๋อ ถ้า ถ้าแวะมาไหว้พระก็จะมากินน่ะค่ะ มันก็ มันจะลื่นคอดีอะ ชื่นใจ เออ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เคยเจอตอนสมัยเด็ก ๆ นะคะ ตอนนี้เพิ่งจะเจอเนี่ยแก่ เพิ่งจะไม่ได้กิน สมัยก่อนนี่นานแล้วอะ เพิ่งมาเจอที่เนี่ย กินไม่ค่อยได้มีหรอก ค่ะ หายาก อร่อย
อร่อยค่ะ แล้วก็กินแล้วก็ชื่นใจ แล้วก็หากินยาก เพราะว่าอันนี้เป็นคนมาจากจังหวัดชลบุรีนะคะ จังหวัดชลบุรีสมัยก่อนนะมีกิน แต่ตอนเนี้ยหากินยาก แต่มาเจอที่เนี่ยก็เลยอยากกิน แล้วกินแล้วก็ทำให้สดชื่น
โบเก้รุ่นเนี่ยสมัยนี้เนี่ยไม่มีใครทำแล้ว นี่รุ่นเก่าแก่มาก <laughs> กินมานี่อายุยี่สิบกว่าตอนนี้เจ็ดสิบกว่าแล้วกินมานานแล้วอร่อยมากเดี๋ยวนี้หาคนที่รุ่นใหม่มาทำมันไม่มีแล้วอะซื้อประจำมาก็กินนี่อร่อยนะซื้อกลับบ้านไปให้พวกหลานๆกิน
ขนมบัวเกี๊ยไหหลำโบราณร้านนี้ผมกินมา ยี่สิบ กว่าปีแล้วครับ จุดเด่นที่ผมสัมผัสได้ก็คือราคาครับ ราคาถูกมากเมื่อเทียบกับจำนวนและปริมาณเครื่องที่ใส่ให้ ลืมร้านดังๆในหลายๆย่านไปได้เลย ร้านนี้มองผิวเผินเหมือนไม่มีอะไร แต่คิวเต็มทั้งวันนะครับ แล้วก็มีคนมาซื้อมาอุดหนุนกันตลอดเวลา หลายๆท่านเดินผ่านมาเห็นหน้าร้านก็เห็นเจ๊จีนเขาทำบรรจุใส่ถุงเยอะแยะไปหมดเลย หลายๆท่านอาจจะเข้าใจเหมือนผมในวันแรกๆว่าขายไม่ดีหรือเปล่า ทำไมรัดโชว์เยอะขนาดนี้ แต่ภาพที่ผมเห็นนะครับ พักๆครับจะมีคนมารับออเดอร์ รับหิ้ว มาเหมาทีเยอะๆเลยครับ พนักงานในบริษัทหลายๆคน หรือไปฝากคุณหมอคุณพยาบาล ใช่ไหมครับ พนักงานออฟฟิศซื้อไปให้โรงงาน บางคนเฒ่าแก่ผ่านมาแถวนี้ก็ซื้อไปฝากลูกน้องที่โรงงาน ที่เห็นเยอะๆนะครับ มาทีหนึ่งปุ๊บหมดเลยนะครับ แล้วก็มีคนรับหิ้วตามบ้านด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าร้านเจ๊จีนเนี่ยลูกค้าเหนียวแน่น แล้วที่สำคัญรสชาติคงเส้นคงวาคงความอร่อยทุกวัน ใครผ่านขอเรียนเชิญนะครับ ซื้อกลับบ้านไปฝากเป็นของขวัญของฝาก หรือจะทานเองอร่อยครับ อร่อย อร่อยจริงๆครับ อยากให้ลองชิมครับ รสชาติดีกลมกล่อม แล้ววันเสาร์อาทิตย์ครับ ก็จะมีถั่วต้มนะครับ ห้าชนิด ใครที่ผ่านไปผ่านมาขอเชิญนะครับ แวะชิมอร่อยจริงๆ สามร้านจะอยู่ใกล้ๆกันครับ มีละไมปลาหมึกย่าง แล้วก็มาวันบัตรหมูปิ้งบัตรคิว รอนานหน่อย สองถึงสาม ชั่วโมง แล้วก็มีร้านขนมบ๊วเกี๊ยไหหลำโบราณ มีโอกาสผ่านมาแวะนะครับ อร่อย
ลูกค้าที่มาเที่ยวเยาวราช เจริญกรุง มาไหว้พระทำบุญ วัดลิงไลยี่ เหลอโปตึกตึง เจ้าพ่อหยี่โกฮง แวะมากินบ๊วเกี๊ยไหหลำโบราณ ยินดีต้อนรับนะคะ กินแล้วสดชื่น เรื่องที่จอดรถจอดได้วัดคาริกาผล วัดมงกร เปิดตึกตึงก็ได้หมดนะคะ